เอาแง่วสวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะกัน ไหนเดี๋ยวแม่จะลงไปทำกาแฟข้างล่างนะคะ พี่จะไปด้วยไหมคะหรือว่าอยู่ตรงนี้ขอท่านผู้ชมกันแง้วกัน สวัสดีค่ะ เฮ้ย เรียนเด็กเดี๋ยวไปทำกาแฟกันค่ะทุกคน ไปไหมไม่ไปเหรอคะ <laughs> แม่ก่อนเดี๋ยวแม่เปิดประตูแง้มๆไว้นะพี่ตามไปนะคะ ไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวลุ้นเอาค่ะเราไปทำกาแฟกันก่อนค่ะนี่ไงแม่มาซะที่ไหนตามลงมาแล้วทุกคน เอ้ย หอมยังไม่ทันได้เปิดเลยหอม กำลังจะทำกาแฟเลย ก็ลงมา จะเปิดเครื่องซะด้วย หนึ่ง สองนะพี่กินอยู่นี่ก่อนอ่ะไป พอดีขึ้นมาไว้บนบ้านขึ้นลงลงอยู่เนี่ยพอดีจะได้ทำกาแฟไหมเนี่ยพี่กาแฟ เนาะพี่อยู่นี่นะคะเดี๋ยวแม่มานะคะ ไป ทำกาแฟกันจริงๆละทุกคนเดี๋ยวไปนอนนะคะไปนอนนะคะมา รีบปลุกกาแฟกัน ก่อนที่น้องจะลงมาแต่ถ้าเขาได้ยินเสียง คงไม่ลงมา ร้อนร้อนมาเอาน้ำอันนี้ใส่น้ำธรรมดาค่ะไม่ต้องน้ำอุ่นน้ำร้อนแป๊บเดียวอากาศร้อนมาก นี่ร้อนมาใส่กาแฟกันตรงนี้เลย นี่อันนี้ใส่ถึงขีดน็อตด้านในนะอ๋อแล้วก็เอานี้มาด้วย กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ เบอร์6 60 mm มิลลิเมตรสำหรับ moka pot 3ช็อต เดี๋ยวจะ แปะไว้ก่อน จุ่มน้ำไปนิดนึง พักไว้ค่ะ แล้วก็มา ตักกาแฟใส่กันอุ้ยหอมมาก หอมเนียนดีละดีละที่ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ เนียนๆหอมๆเลย มันก็จะพูนๆนิดนึงคุณนิดประมาณเนาะประมาณ20 กรัมแต่ว่าแถมเบาๆกดเบาๆค่ะทุกคน ก็ไม่ขึ้นนะอ่ะพอละ เกลี่ยขอบให้เรียบค่ะ วางเลย นี่ที่ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ หมุนให้ลงล็อกแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งเตากันนะคะทุกคน ตั้งเตากันเลยทีเดียว อย่าลืมเร่งไฟนะคะนี่เร่งสูงสุดเครื่องนี้ได้เบอร์5ค่ะ แล้วก็รอเช่นเคยค่ะ ว้าวระหว่างนี้นะทุกคน นิดมี เขาเรียกอะไรอ่ะ รวมมิตรเหรอ รวมมิตรไหน <laughs> แต่ว่าปกติเขาจะใส่น้ำเชื่อมกับหัวกะทิใช่ไหม วันนี้ นี่จะเอามาใส่ ใส่น้ำมะพร้าวด้วยดีกว่า น้ำมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็ มาเทกาแฟใส่ค่ะ ตอนนี้รอกาแฟ นี่ไง น้ำมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วยทุกคน มันก็จะเทเครื่องเขาใส่ลงไปเลยนะ โอ๊ย หกไหม เฉาก๊วยอยู่ด้านบน แล้วก็เทกาแฟ ถ้ากาแฟต้มเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทกาแฟใส่เลยนะคะทุกคน เอาฟัก เอาแตง เอามัน เอาลูกชิด กลับขึ้นมานิดนึงให้เฉาก๊วยลงไป นี่น้ำเฉาก๊วยหยดลงไปแล้ว โอ้ยรอกาแฟแค่นั้นเองค่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าวแป๊บเดียว แว่แล้ว กลิ่นก็มาแล้วค่ะทุกคน ออกยัง อุ้ยกำลังออกพอดี ได้ยินไหม หอมอ่ะ อุ้ยกระเด็น รู้สึกว่าจะเงียบสงบแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟ เนียน หอมมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้ขอแบ่งนิดนึงเอาไปทำ อเมริกาโน่แล้วไปโรย รวมมิตรน้ำมะพร้าวกันค่ะ เป็น กาแฟ รวมมิตรน้ำมะพร้าวค่ะ เทไปเลยจ้า ประมาณ1ช็อต ช็อตกว่าละมาค่ะทุกคน เติมน้ำไปนิดนึงเนาะ1ต่อ1ประมาณ เป็นอเมริกาโน่ค่ะ หอมนะทุกคน นี่จะเทใส่แล้วนะ อุ้ย หอม ว้าว จะล้น จะล้น ว้าว ขอแต่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว หอมมาก จากแยกชั้นกับน้ำมะพร้าวตอนนี้แบบ ปนกันไปจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้น กาแฟ รวมมิตรน้ำมะพร้าว ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ขอซดน้ำก่อน พอกาแฟจะอยู่ด้านบน อุ้ยหอม ละมุนมาก เนียนละมุน หวานไปลิ้นแล้วหวานลงคอ ไม่ขมเลยใช้กาแฟเข้ม ดูดลงไป จิ้มหลอดลงไปข้างล่าง ได้กลิ่นน้ำมะพร้าวตามมาละ เมื่อกี้แบบไม่ได้กลิ่นเพราะว่า ดูแต่ผิวด้านบนแล้วเจอรวมมิตร ได้กลิ่นอะไรอ่ะ แตงไทย อ๋อ มันมีแตงไทยในรวมมิตรด้วยค่ะทุกคนเนี่ย แตงไทย มีลูกชีส ให้หมดเลยนะ มีเฉาก๊วย ฟักเขียวเชื่อม เขียวเขียว ฟักทอง ฟักทองเชื่อม มันเชื่อม เฉาก๊วยอยู่ด้วยกันเนี่ย มีอะไรอีกที่นี่ยังไม่ได้กิน มันแบบนี้ก็มี ส้ม สลิ่ม สลิ่ม สลิ่มเปื้อนกาแฟ หอม อุ้ย กินสลิ่มโดนกลิ่นกาแฟกลบ แต่มีหอมเทียนอยู่เนาะ อร่อย สดชื่น อร่อยสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน อ๋อ ยังไม่จบ เจอใส่มะพร้าวอ่อน อร่อย ไม่ต้องง้อกะทิเลยค่ะ สักแก้วไหมคะ